ส่วนแมกนีเซียมมีอะไรแมกนีเซียมก็จะมีในพวกถั่วต่างๆ อันนี้ก็คืออาหารที่จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการสร้าง Testosterone นะ ก็คือเสริมในกลุ่มของวิตามินแล้วก็เกลือแร่ต่างๆ ที่แบบว่าปกติแล้วถ้ามันต่ำมันก็จะทำให้การสร้าง Testosterone ต่ำไปด้วย สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของฮอร์โมนกันบ้างนะจ๊ะ วิธีเพิ่ม Testosterone ในวัย ห้าสิบ บวกจากวันนี้นะคะ คือมันเป็นฮอร์โมนเพศชายไง แต่ว่ามันก็มีในผู้หญิงด้วยนะคะ ประเด็นก็คือมันสำคัญทั้งสองเพศ แต่ว่าผู้ชายจะได้ใช้ตัวฮอร์โมนตัวนี้เด่นกว่าในผู้หญิง เวลาที่ฮอร์โมน Testosterone เนี่ยนะมันผลิตจากอะไร การกระตุ้นที่อัณฑะใช่ไหมในผู้หญิงก็ผลิตขึ้นได้เหมือนกันแต่ในปริมาณที่น้อยกว่ามากๆ แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่านะเวลาที่อายุมากขึ้นเนี่ยฮอร์โมนตัวนี้มันก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆตามอายุ คือเวลาที่ฮอร์โมน Testosterone เนี่ยมันลดลงไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อในเรื่องของโรคหัวใจ เพราะฉะนั้นในผู้ชายเนี่ยอายุหลัง สี่สิบ ก็จะมีความเสี่ยงต่อเรื่องของโรคหัวใจมากขึ้น เจอได้บ่อยนะคะเอ่อแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดในเรื่องของความเสี่ยงโรคหัวใจนะคือความเสี่ยงโรคหัวใจมันมีหลายปัจจัย อาจจะในเรื่องของคอเลสเตอรอลที่มากขึ้น ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะ เกิดจากในเรื่องของการเพิ่มเขาเรียกว่าสารอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกายมันก็ทำให้มีตัวไขมันที่ก่อให้เกิดการอักเสบ เช่นตัว oxidized แอล ดี แอล มากขึ้นถูกไหมมันก็เลยเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจมากขึ้น อันนี้เราพบบ่อยจากอาหารการกิน อ้วนถูกไหมน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น การนอนดึกความเครียดในพวกนี้มันก็จะเพิ่มปัจจัยทางด้านการอักเสบ ทีนี้ไม่หลายๆคนเนี่ยก็จะแบบเออ boost ฮอร์โมนตัวเองนะวิธีการ boost ฮอร์โมนหรือว่ากระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างฮอร์โมนขึ้นมาหรือเพิ่มปริมาณฮอร์โมนในร่างกายขึ้นมาเนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะตัว ฮอร์โมน Testosterone เนี่ยมันทำหน้าที่อะไร โดยเฉพาะในผู้ชายเนี่ยตัวนี้มันเป็นเรื่องของ sex hormone เนาะมันก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของ sex drive นะก็คือกระตุ้นแบบความต้องการทางเพศนะการผลิตสเปิร์มก็ต้องการตัวฮอร์โมนตัวนี้นะทั้งในเรื่องของกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและขนาดกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นเออแต่ข้อนี้ก็คือเด่นในผู้หญิงด้วยนะเพราะฉะนั้นอย่างในผู้หญิงเองเนี่ยนะที่ต้องการที่จะบิวกล้ามเนื้อนะคะให้ลีนขึ้นออกกำลังกายแล้วแบบผอมไวอะไรอย่างเงี้ยนะตัวฮอร์โมน Testosterone เนี่ยก็จะมีผลเราก็จะเห็นว่าผู้หญิงพอเข้าในวัยทองเราจะสังเกตว่ากล้ามเนื้อมันขึ้นยากเนาะแล้วก็ไขมันมันมาเร็วอะนะเพราะอะไรอันนึงก็คือ Testosterone ในผู้หญิงมันลดลงก็คือจะอ้วนง่ายนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฮอร์โมน Testosterone มีเพียงพอในระดับที่สมดุลนะมันก็จะทำให้ผู้หญิงนะออกกำลังกายผอมไวแบบนี้เป็นต้น อันนี้พูดถึงในผู้หญิงที่มักจะเจอปัญหาอ้วนง่ายนะ แต่ในผู้ชายเนี่ยนะคะเออตัวนี้มันก็จะชัดเจนมาก เราก็จะเห็นว่าในผู้หญิงกับผู้ชายสิ่งที่ต่างกันคือผู้ชายเขาก็จะมีกล้ามเนื้อเยอะแน่น เพราะฮอร์โมน Testosterone เขาเป็น ฮอร์โมนหลักฮอร์โมนเด่นใช่ไหมถ้าเกิดว่า Testosterone มันลดลงนะคะหลังแบบวัยสี่สิบไปแล้วเนี่ยผมร่วงหัวล้านผมบางหลายคนก็มาเร็วเลยสามสิบห้ามาละก็คือมีอาการผมร่วงผมบางละนั่นก็เป็นสัญญาณอันนึงในผู้ชายนะว่า Testosterone เริ่มต่ำละแล้วเราจะจัดการยังไงเกี่ยวกับในเรื่องของการ boost ฮอร์โมน Testosterone นะเออมันก็จะมีทั้งในเรื่องของวิตามินเกลือแร่แล้วก็พวกสมุนไพรบางตัวอย่างแรกถ้าพูดถึงในเรื่องของ supplement ก็เป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งนะเราเรียกว่า aspartic acid กรดอะมิโนก็คือโปรตีนก็คืออยู่ในพวกเนื้อสัตว์ต่างๆใดๆในต่างประเทศเขาก็จะมีกรดอะมิโนแยกเดี่ยวขายอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อตัว aspartic acid นี่แหละมันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มระดับของฮอร์โมนที่ชื่อว่า เอฟ เอส เอช นะกับตัว แอล เอช นะ แอล เอช ก็คือ luteinizing hormone คือเอาจริงๆทั้งสองตัวเนี่ยนะมันเป็นฮอร์โมนในร่างกายนะที่ไปเพิ่มการสร้าง Testosterone แล้วถ้าในทางธรรมชาติเราจะเอา aspartic acid มาจากไหนเราก็เพิ่มได้จากการกินเนื้อสัตว์นะโดยเฉพาะพวกสัตว์เนื้อแดงทั้งหลายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่กินเอ่อเป็นในรูปแบบของ supplement ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัว aspartic acid เนี่ยก็ต้องใช้โดสที่สูงอาจจะประมาณแบบวันละสามกรัมอันที่สองเป็น mineral หรือว่าเกลือแร่ก็คือ zinc หรือแร่ธาตุสังกะสีไปช่วยทั้งในเรื่องของการสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนลดการร่วงของผมไปช่วยในเรื่องของการสร้าง Testosterone ด้วยทีนี้การขาด zinc จะไปทำให้ระดับฮอร์โมน Testosterone ลดลงเเราก็ควรที่จะเสริม zinc หรือแร่ธาตุสังกะสีเนี่ยก็คือในผู้หญิงเนี่ยห้าสิบมิลลิกรัมก็พอในผู้ชายเพิ่มไปที่เจ็ดสิบห้าเลยเพราะเราหวังผลในเรื่องของการกระตุ้นการสร้าง Testosterone ไปเลยไม่ได้ต้องการแค่ในเรื่องของการเสริมภูมิต้านทานในร่างกายทีนี้ในระยะยาวมันก็เลยจะออกผลดีนะแต่ประเด็นคือแบบนี้พวกเราในการกิน zinc มันก็มีข้อควรระวังนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเรากินโดสสูงในระยะยาวก็อาจจะทำให้แบบมีความเสี่ยงต่อในเรื่องของภาวะ anemia หรือว่าโรคโลหิตจางได้มันไปแย่ง การดูดซึมกับธาตุเหล็กเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินเนื้อสัตว์แล้วเรากิน zinc ไปด้วยในโดสที่สูงมากมันก็ไปแย่งการดูดซึมธาตุเหล็กก็จะทำให้ร่างกายซีดได้โอเคต่อมานะคะตัวที่สามคือแมกนีเซียมเพราะว่ามันจะช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลายนะแล้วเราจะเสริมเท่าไหร่ดีแมกนีเซียมเนี่ยนะมันมีประโยชน์กับร่างกายหลายหลายเรื่องมากแต่วันนี้เราจะคุยถึงเรื่องของเพิ่ม Testosterone ใช่ไหมโดสของการเสริมก็คือโดสทั่วๆไปที่เรากินเลยก็คือ สามร้อย ถึง หกร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ก็คือในผู้หญิงอย่างน้อยก็ต้องมี สามร้อย มิลลิกรัมต่อวัน หรือในผู้ชายเพิ่มได้ไปจนถึง หกร้อย มิลลิกรัมต่อวัน กินตอนไหนถ้าจะให้ดีกินก่อนนอนดีสุด เพราะว่าตัวนี้มันทำให้ร่างกายผ่อนคลายไงเธออ่ะตัวที่สี่ ตัววิตามินที่จะเพิ่ม Testosterone ก็คือวิตามินดี เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ค่อยออกไปเจอแดด ให้รู้ไว้ว่าระดับ Testosterone ในร่างกายมันก็จะลดลงมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะ มีการศึกษาในผู้ชาย หกสิบห้า คนว่าให้ได้รับวิตามินดีวันละ สามพันสามร้อย ไอ ยู ทุกๆวัน เขาพบว่าจะเพิ่มระดับ Testosterone ได้มากกว่าคนที่ไม่ได้รับวิตามินดีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าจะเสริมวิตามินดีสาม แล้วก็เสริมปกติเลยนะคะ วันละ ห้าพัน ไอ ยู ต่อวันนะ ก็ทานได้แบบทุกๆวันเลยนะจ๊ะ อ่ะ ข้อ ห้า ฮอร์โมนตัวนี้นะ ชื่อว่า ดี เอช อี เอ ชื่อเต็มของมัน Dehydroepiandrosterone มันสร้างมาจากต่อมหมวกไต เป็นฮอร์โมนเพศนะคะ ในกระบวนการสร้างฮอร์โมนเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนไปเป็น Testosterone ก็ได้ เปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจนก็ได้นะคะ ซึ่งมันมีความสำคัญตรงที่ว่าพออายุมากขึ้น ไอ้ ดี เอช อี เอ เนี่ยมันก็ลดลงตามวัย แต่คุณสมบัติของ ดี เอช อี เอ เนี่ยนะ มันเป็นตัวที่แบบให้คุณสมบัติของฮอร์โมนไปทางเพศชายมากกว่า ซึ่งในผู้หญิงเขาก็จะมีที่ใช้กันเยอะ โดยเฉพาะแบบว่าพอเข้าสู่แบบในช่วงของ menopause นะหรือในช่วงของแบบวัยทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในผู้หญิงที่แบบมีความต้องการทางเพศลดลงตัว ดี เอช อี เอ เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มทางด้าน sex drive ได้อ่าทีนี้นะมันก็จะช่วยในเรื่องของจิตใจร่างกายอ่า ดี เอช อี เอ นะโดสในผู้ชายเขาก็จะใช้โดสสูงนะในผู้หญิงก็จะใช้โดสต่ำ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเอามาเล่าให้พวกเราฟังนะ แต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะแบบให้หาแบบใช้เอง เพราะว่าเวลาในเรื่องของการปรับฮอร์โมนเนี่ยนะคะ มันจะต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่าง มาตัวถัดไป อันที่หกคือตัวอัชวากันดา มันก็คือเขาเรียกว่าโสมอินเดีย ใช้ทางอายุรเวชศาสตร์ทางแบบโบราณนะของทางอินเดียนะ ตอนนี้เอามาขายในรูปแบบของ supplement ตัวโสมอินเดียเนี่ยมันก็จะช่วยปรับในเรื่องของสมดุลฮอร์โมนทั้งเรื่องของจิตใจนะทำให้เราไม่เครียดในเรื่องของอาการนอนไม่หลับเสริมในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศชาย ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการเพิ่ม Testosterone นะอย่างชัดเจนนะคะ เมื่อเทียบกับคนที่แบบไม่ได้กิน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการปรับไลฟ์สไตล์ที่จะช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายตัว Testosterone นะ อย่างแรกในเรื่องของการออกกำลังกายจ้ะเธอ ก็คือออกกำลังกายแบบ HIIT High Intensity Interval Training นะ ตัวนี้มันจะช่วย boost Testosterone ขึ้นมาแบบอย่างมากมาย โอเคไหมการออกกำลังกายแบบ Weight Training ช่วยเพิ่ม แต่ในขณะเดียวกันการออกกำลังกายแบบ Endurance Exercise ก็คืออะไรที่แบบนานๆ เช่นปั่นจักรยานนานๆ เป็นชั่วโมง หรือวิ่งมาราธอน พวกนี้จะลดระดับ Testosterone ลงอ่ะอันที่สองก็คือการลดน้ำหนักจ้าทุกคนให้มันแบบอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่อ้วน ถ้าเกิดว่าเราเอารอบเอวนะลง สี่ นิ้ว ระดับ Testosterone จะสูง up ขึ้นไปได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาอันที่สามก็คือในเรื่องของ diet อาหารที่จะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างฮอร์โมน Testosterone นะคะ low carb แต่ก็ไม่ได้ high fat นะ ต้องเป็นตัวที่จะลดการอักเสบ ก็คืองดพวกของทอดทั้งหลาย เสริมในเรื่องของอะไรอีกก็คือในกลุ่มของพวกสาร antioxidant ทั้งหลาย ผลไม้ที่เป็นตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลาย แล้วก็ผักใบเขียวทั้งหลายนะ พวกนี้ก็จะช่วย นอกจากนี้มีอะไรอีก เมื่อกี้เราพูดถึง zinc ใช่ป่ะ แต่พอมากินเป็นอาหารตามธรรมชาติเนี่ย เราก็ต้องกินอาหารที่มี zinc เยอะ อะไรที่มี zinc เยอะ เช่น พวกเนื้อวัว พวกหอยนางรม พวกโอ๊ตนะทั้งหลายนะ ส่วนแมกนีเซียมมีอะไร แมกนีเซียมก็จะมีในพวกถั่วต่างๆ อันนี้ก็คืออาหารที่จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการสร้าง Testosterone นะ ก็คือเสริมในกลุ่มของวิตามินแล้วก็เกลือแร่ต่างๆ ที่แบบว่าปกติแล้วถ้ามันต่ำมันก็จะทำให้การสร้าง Testosterone ต่ำไปด้วย ข้อสี่ก็คือว่าต้องลดแอลกอฮอล์หรืองดไปเลยนะคะ แล้วสุดท้ายที่สำคัญก็คือนอนให้เพียงพอ เพราะว่า Testosterone มันเป็นฮอร์โมนนะคะ ก็จะทำให้ระบบการสร้างฮอร์โมนทั้งระบบในร่างกายมันรวนแล้วมันพังไปหมดเลย โอเคมาส่งทุกคนเข้านอนเลยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สองทุ่มนะ จันทร์อังคารศุกร์ที่ dr.sarin Health Channel แล้วก็ dr.sarin fanpage นะคะ วันนี้หมอศริน บ๊ายบายค่ะ